สองชิ้นสองชิ้น หมดยัง นักเรียนหมดหรือยัง เอานักเรียนโตโตโตนี่เอาเลยสองชิ้นอืม เออ อ้าวยกไปได้ อ้าวสิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวเรา ก็คือจิตของเราเองจิตของเราเอง จิตกลับมาหรือยัง เอาจิตกลับมาอยู่กับตัวนะ บอกเลยบอกจิตเลย ตอนนี้เรากำลังนั่งฟังธรรมะอยู่ เรามาทำบุญ ทำบุญเพื่ออะไรเพื่อให้จิตใจของเรา มันมีความสุขความสบายมีความสงบร่มเย็น พอมันสุขสบายสงบร่มเย็นจิต ก็อยู่กับตัวเองได้ สติก็รักษาใจได้ง่าย บุญทั้งหมดรวมลงที่สติ นี่ อันนี้พระเจ้าก็ตรัสไว้เหมือนกันนะ ว่าบุญทั้งหมดรวมลงที่สติใครมีสติปั๊บ จิตก็จะอยู่กับตัวเราเลย เนี่ยบุญก็อยู่ตรงนั้นเลย อันนี้พูดถึง การปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ทานที่เราให้ไปก็เป็นสื่อ สื่อทำให้จิตเรามันสบายขึ้นมา พอสบายแล้ว เดี๋ยวมันก็หายไปได้ แต่ถ้าเรามีสติ รู้สึกตัวไว้คุมจิตไว้จิตก็ยิ่งสบายมากขึ้น พอมันสบายมากขึ้นมันก็รู้ว่าการที่ จิตของเรามันไหลไปกับอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นทุกข์ เพราะมันไหลออกไปแล้ว มันก็คิดนึกปรุงแต่ง เรื่องเหล่านั้น บางทีมันกลับเข้ามาแล้วมันก็ยังเอาเรื่องเหล่านั้นมาเก็บไว้ในจิตอีก คอยนึกขึ้นมา ที่จริงนึกขึ้นมาแล้วมันก็ดับแต่ว่ามันนึกอยู่เรื่อยๆนี่ความรวดเร็วของ ของอุปาทานนะของอวิชชา พวกนี้สายเดียวกันนะอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานนี่พวกเดียวกัน เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องรู้เท่าทันมันนะ ไม่งั้นมันจะเอาอารมณ์ เรื่องราวข้างนอก มาทับถมจิตเนี่ย บางทีแค่เราฟังข่าว คราวทั้งหลายเนี่ย มันก็ยังมากระทบจิตเราได้ ถ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้ารู้คำสอนของพระองค์เนี่ยพระองค์ให้ดูลงไปตรงนี้เลย เนี่ยแต่ก็ต้องเจริญสตินะถ้าไม่เจริญสติมันก็ดูไม่เห็นอีกแหละ ว่าจิตของเรามันอยู่ยังไงมันไหลไปยังไงมันเผลอเพลินไปยังไง เนี่ย ถ้าสติเราดีมันกำลังเพลินก็รู้แล้วเนี่ยรู้ รู้แล้วมันก็จะดับเพราะเรารู้เราจิตเราเนี่ยเป็นแค่ผู้ดู เกิดแล้วไม่ดับไม่มี ถ้าจิตมันไหลไม่หยุดมันไหลมากไปนึกถึงความตายเลย เตือนสติมันเลย ให้สติแก่จิตเราเลย ว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะ ก่อนจะตายเนี่ยจะเอาความทุกข์มาทับถมจิตเหรอ ถ้าตายในขณะที่จิตมัน มีเรื่องราวกังวล หวั่นไหวหวาดระแวงหรือว่า เกิดพยาบาท อาฆาตเบียดเบียน คือถ้าจิตมันเศร้าหมองอ่ะเป็นอกุศลอ่ะ มันก็ไป ไปในสถานที่มันเป็นทุกข์ เพราะอกุศลเนี่ยมันทำให้จิตเราเป็นทุกข์ แล้วการไปเกิดไม่มีใครทำนะมีแต่เราทำตัวเราเองเลยนะ คือกรรมที่เราทำนี่แหละ มันเข้าไปสั่งสมไว้ในจิตหมักหมมเอาไว้ในจิตหมักดองเอาไว้ในจิต ถ้าเราไม่ล้างมันออก มันค้างคาอยู่ในจิตเนี่ยเวลาจะตายเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาได้ เวลาจะตายนี่เราควบคุมมันไม่ได้นะ เนี่ยมันโผล่ออกมา โผล่มาแล้วก็พร้อมกับดับไปพร้อมกับอารมณ์นั้น ส่วนเรากำลังแค้นใครสักคนหนึ่งอยู่โอ้ยมันทำกูมันทำกู อ่า กูจะต้องเอาคืนนะกำลังคิดว่าจะเอาคืนยังไงตายปั๊บลงไปไปเลยไปอบายภูมิเลยเนี่ยอย่างถ้ามาใส่บาตรมาฟังธรรมะ คิดในเรื่องบุญกุศลคิดในเรื่องธรรมะ ในเรื่องการเจริญสติ ทำยังไงมีสมาธิยังไง ตายไปปั๊บเป็นเทวดาเลย นะพระเจ้ารับรองเลยว่าจะตายในท่ายืนก็ได้ท่าเดินก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้พิงฝาอยู่ก็ตามพิงต้นไม้อยู่ก็ตาม นะถ้าหากว่าเราสำรวมจิตของเรา จิตของเราก็เป็นกุศลขึ้นมาเนี่ย ลองไปเกิดดีแน่นอนอย่างน้อยก็ไปเกิดดี แต่ถ้าใครมุ่งมั่นที่จะออกจากทุกข์ ในชาตินี้ ก็ย้ำลงไปเลย กราบพระทุกครั้งอย่างน้อยเอาได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า พ้นทุกข์ทันศาสนาของพระพุทธเจ้า ก็ยังดีนะ เพราะว่าศาสนานี่โอ้ยมันนานมากเลยนะ กว่าที่พระเจ้าองค์หนึ่งจะอุบัติขึ้นมาเนี่ย สรุปแล้วก็คือที่เรามาทำบุญทำคุณงามความดี มันก็เพื่อจิตของเรานี่เอง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องสอนจิตให้รู้ด้วยนะ ว่ามันป่วยแต่กายนะจิตเราต้องไม่ป่วยนะ เนี่ยเอาอย่างที่พระพุทธเจ้าท่าน สอนนะเมื่อวานนี้ก็พูดแล้วเวลาพระเจ้าท่านเจ็บท่านป่วยท่านไข้ ท่านอาจหาญมากเลยนะ ทั้งทั้งที่ยังป่วยอยู่นี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ร่างกายเราจะป่วยจะไข้ แต่จิตของเราไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ด้วย นี่ยังเอาความจริงมาเปิดเผยให้สาวกได้ฟังนะ แม้ร่างกายเราจะออดออดแอดแอด แต่จิตของเราไม่ได้ออดออดแอดแอดด้วย เนี่ย เพราะนั้นทุกคนน่ะเกิดมาแล้วมันก็มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ให้มันป่วยเฉพาะร่างกาย จิตมันป่วยไม่ได้หรอก เชื้อโรคทั้งหลายมันเข้าไปไม่ถึงจิต นอกจากเรากลัว กังวลหวั่นไหว หวาดระแวงขึ้นมา บางทีมันยังไม่เป็นไม่ได้เป็นอะไรซ้ำกลัวก่อนแล้วกังวลก่อนแล้ว เพราะนั้นต้องรู้เท่าทันจิตของเรา แล้วก็ต้องรู้จักระวังรักษาสุขภาพของตัวเอง ธรรมดาคนเกิดมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บ แต่มันก็มีช่องทางที่จะรักษาเยียวยาได้ มันออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ อาหารนะมีคุณภาพ แล้วก็รักษาจิตเนี่ยสี่อย่างเนี่ยท่านว่าเป็นระบบ ระบบที่ ทำให้ภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติมันสมบูรณ์ขึ้นมาได้ เอาสุดท้ายสำรวมจิตใจเลยนะ สำรวมจิตใจเข้ามาเลย ดูเลยว่าจิตเราอยู่ยังไงนะ จิตเราอยู่ยังไงมันทำอะไรอยู่ มันอยู่กับเนื้อกับตัวไหมมันอยู่ไหม มันอยู่แล้วมันดูอะไรอีก เมื่อวานมีคน เมื่อคืนนี้มีคนมาถามว่าถ้าสอนจิตให้ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางเนี่ยถูกไหมเอาถูกแล้ว เนี่ยเป้าหมายก็คือให้จิตมันปล่อยมันวางนี่แหละเนี่ย ภาษาธรรมท่านเรียกว่าโลดสักขะปรินามิง ให้เป็นไปเพื่อการปล่อยการวางเนี่ย ทำอะไรอยู่ก็ตามถ้าใครปล่อยวางได้มันก็สบายแล้วเนี่ย ท่านให้อาศัย อาศัย วิราคะ วิราคะก็คือ ไม่มีความใคร่ไม่มีความอยากความต้องการไม่ยึดไม่ติดไม่คล้องเอาได้แต่ระมัดระวังจิตเราไม่ให้ไป หลงไหลไปสยบมัวเมาไปเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ให้รู้ว่ามันเป็นแค่เครื่องอาศัย ทำให้เรามีชีวิตรอดอยู่ได้ เรายัง มีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์อยู่การงานก็ต้องได้ทำ ประกอบอาชีพก็มี แต่ขณะเดียวกันข้างในเราอ่ะข้างในเราอ่ะให้มีสติรักษาจิตใจได้ไหม เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมไปทำอะไรอยู่ก็ตามพระพุทธเจ้าก็สอนให้เรารู้จักรักษาจิตตัวเอง ท่านใช้คำว่าอธิษฐานการงาน คือเอาการเอางานเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนี่แหละ เป็นเครื่องมือฝึกจิตเรา สติมันก็จะค่อยดีขึ้นสติดีขึ้นก็คุมจิตได้ดีขึ้นจิตก็เป็นสมาธิขึ้นมา สติคุมจิตได้มากขึ้น จิตก็เป็นสมาธิอะไรเกิดขึ้นมันก็จะรู้เห็นขึ้นมาเรียกว่าสัมปชัญญะ สัมปชัญญะนี่สุดท้ายมันก็กลายเป็นปัญญานะมันเข้าไปลึกซึ้งอยู่ข้างในอ่ะมันไปเห็นแจ้งอยู่ข้างในอ่ะ คราวนี้ไม่มีเราแล้วอยู่ในนั้นอ่ะ มันกลายเป็นธรรมะ เนี่ย เพราะนั้นทำอะไรอยู่ให้มีสติมีสตินั้นถูกต้องที่สุดแล้ว เพื่อเป็นไปเพื่อนิโรธะ เพื่อความดับหมายว่าอารมณ์อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าจิตของเราเป็นกลางอยู่อย่างเงี้ยกลางกลางกลางอะไรผ่านมามันก็จะเห็นว่ามันเกิดแล้วมันดับต้องให้มันเห็นเองด้วยนะ จะคิดนำไปก็ได้เพราะว่ากำลังเรายังไม่ถึง เกิดแล้วต้องดับเกิดดับเกิดแล้วต้องดับเกิดแล้วไม่ดับไม่มีสอนได้ มีฝรั่งคนหนึ่งเขาขึ้นไปปฏิบัติธรรม เขาถามว่าเขาใช้คำว่าอนิจจัง อนิจจังอนิจจังนี่ใช้ได้ไหมเราบอกได้ อนิจจังก็ได้ ก็คืออะไรเกิดแล้วต้องดับนั่นเองเนี่ยก็คือสอนจิตไปเรื่อยๆคือมันมี วิธีไหนที่มันจะทำให้จิตเราดีขึ้นทำได้หมดอ่ะเราไม่ติดรูปแบบไม่เน้นรูปแบบ นะ ก็มีบ้างมีรูปแบบบ้างแต่เป็นรูปแบบเฉพาะตัวเองไง โยมฝรั่งคนนี้เขาก็อนิจจังอนิจจังอนิจจัง จิตของเขาก็เข้ามาอยู่ข้างใน เนี่ย สุดท้ายมันก็เห็นตัวจิตปัญหามาจากจิต อาศัย อาศัยวิเวก เนี่ยต้องอาศัยวิเวกกับวิเวกะอาศัยวิเวกะ วิเวกวิเวกหมายว่าอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอย่างวิเศษวินี่แปลว่าวิเศษ เวกก็คือเอกะ วิเวกะวิเอกะ วิเวก ถึงจะหลายคนก็ตามนะต่างคนต่าง เฝ้าดูจิตของตัวเองอยู่อ่ะคนจะมากจะน้อยไม่ได้สำคัญเลยนะ สำคัญที่แต่ละคนเนี่ยเข้ามารักษาจิตตัวเองเข้ามาดูตัวเอง รู้เห็นตัวเองอยู่ข้างในเนี่ย ไม่ให้จิตมันไหลออกไปข้างนอก นี่แหละเป็นการปฏิบัติโดยตรงเลยอาศัยวิเวกะวิเวก ก็คือพยายามที่อยู่ข้างในตัวเราเอง ถ้าว่าเรามุ่งมาปฏิบัติที่จิตเราเองการพูดการคุยก็จะลดลง นะ พูดคุยก็ได้บ้างแต่เท่าที่จำเป็น เน้นเนื้อหาของธรรมะเนื้อหาของการปฏิบัติเนี่ย เน้นการปฏิบัติให้จิตมันเห็นแจ้งอยู่ข้างใน อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะ เกิดแล้วต้องดับ ให้เป็นไปเพื่อ โมกสัคคะปรินามิง โมกสัคคะปรินามิงก็คือเพื่อการปล่อยวางเนี่ย ถ้ามันปล่อยวางมันวะเหมือนมันวะออกอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าโอ้เมื่อกี้จิตเราไปยึดเนี่ยมันจะรู้สึกเบาทันทีเลยนะมันวางได้นะ มันจะเบาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยวางไปเรื่อยก็เบาไปเรื่อยเนี่ย มันก็ไม่ไม่มายึดมั่นขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเราเพราะมันเห็นแต่ความเกิดดับความเปลี่ยนแปลง ความที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละคือเห็นธรรมะ เห็นว่ามันทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สัพเพธัมมา อนัตตาติเนี่ยเราสวดบ่อยๆนะ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา พอดูลงไปเลย สอนจิตเลยก็ได้อนัตตา รู้ก็อนัตตาหลงก็อนัตตา อวิชชาก็อนัตตาวิชชาก็อนัตตาคือไม่ยึดอะไรเลยอ่ะ อย่างน้อยก็ได้ลองทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าดู ทดลองว่าเออจิตเราไปถึงไหนแล้วลองทำดูแล้วมันเป็นยังไง ถ้าทำยังไม่ได้ทำแล้วมันก็ไหลไปมันก็หลุดไปเผลอเพลินไป เราก็ต้องมาสร้างกำลังให้แก่จิตเรา อาจจะต้องบริกรรมหรือให้มันมาจดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออก พองหนอยุบหนอแล้วแต่ อันนี้เป็นการเจริญสติ เพื่อให้สตินี่มันควบคุมจิต แล้วให้อยู่กับตัวเรา แล้วก็ฝึกจิตให้จิตเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของสติ ก็คือจริงๆแล้วเราอยากให้จิตดูอะไรต้องดูได้ด้วย มันคุมจิตได้หมดเนี่ยอย่างนี้เรียกว่า มันเจริญก้าวหน้าแล้ว เอาสำรวมจิตใจเป็นโอกาสสุดท้ายเลยนะ ดูเลยว่าจิตเราอยู่ยังไงนะมันดูอะไรอยู่ ดูแล้วเป็นยังไง ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรได้อะไรไม่ได้อะไรไม่เป็นไร แค่ดูเฉยๆ เคยปฏิบัติมาเป็นยังไงวางเลยดูปัจจุบันเลย คนอื่นปฏิบัติมาเป็นยังไงเรื่องของเขา ไม่เอามาให้มันมามาลุงลังอยู่ในจิตเราอะเรียกว่าหันและให้จิตเราอยู่กับปัจจุบันเลย อดีตก็เป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว อนาคตก็เป็นสิ่งที่ยังไม่มายังไม่เกิดขึ้น เพราะนั้นต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วก็ตั้งใจขออโหสิกรรมนะ ล้างกรรมล้างเวรล้างกันอยู่เรื่อย เพื่อฝึกจิตเราให้รู้จัก ให้อภัยแก่ตัวเองไม่ให้จิตนี่ไปยึดกรรม ติดข้องกับกรรม เพราะนั้นเรามีวิธีที่จะล้างกรรมล้างเวรออกไป หรืออย่างน้อยมันสำนึกแล้ว มันก็จะเบาลงไป ขออโหสิกรรมนะกรรมใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้า เคยผิดบาปล่วงเกิน ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ ต่อสัตว์อื่นใด ต่อชีวิตอื่นใด ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ซึ่งกรรมทั้งหลาย ที่เคยผิดบาป ล่วงเกินนั้น ข้าพเจ้า ยินดีให้อภัย ให้อโหสิกรรม แก่ทุกชีวิตวิญญาณ ที่เคยผิดบาป ล่วงเกินข้าพเจ้า ต่างฝ่ายต่างให้อภัย ให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน อโหสิ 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 เอาแล้วก็ตั้งปณิธานนะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะพยายาม
พยายาม
ประพฤติปฏิบัติ
ประพฤติปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้ยิ่งขึ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีสติปัญญา
เป็นผู้มีสติปัญญา
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในอริยสัจธรรม
ในอริยสัจธรรม
พ้นจากทุกข์
พ้นจากทุกข์
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ด้วยเถิด เอาแล้วก็ตั้งใจอุทิศบุญนะ รวบรวมบุญของเรา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นี่การระลึกถึงบุญบุญขึ้นมาเนี่ยก็เป็นกุศลละ รวมกับบุญของครูบาอาจารย์แล้วก็ตั้งใจอุทิศบุญไปนะ ขออำนาจพระพุทธเจ้าอำนาจพระธรรมอำนาจพระสงฆ์ จงดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมกับบุญของครูบาอาจารย์ ให้แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษา ข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวร ของพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลานพี่น้องผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวรของผู้ที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ผู้มีส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้ที่มีจิตอาสาช่วยกันบริหารจัดการช่วยกันดูแลแก้ปัญหาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อกูลแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่กำลังต้องการบุญจากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้าที่รวมกับของครูบาอาจารย์ ให้เพียงพอแก่ความต้องการ ตลอดเวลาตลอดไปด้วยเถิด ให้บุญไปเลย พร้อมๆกันไปกว้างๆ พวกรับบุญไม่ได้ก็แผ่เมตตาให้ด้วยนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นมีส่วนได้เสวยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำ บำเพ็ญมาแล้วด้วยเถิด แผ่เมตตาไปให้บุญไปแล้วก็ตั้งใจรับพรด้วยนะ ให้พรย่อๆนะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุกคน ด้วยเถิ
สาธุ
ด
ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบ